โสมครับโสม เราเจอหัวขั้วครับเจอหัวขั้วสายแล้วครับวันนี้เรามาฉีดยาโสมครับ เจอหัวขั้วแล้วครับแปลงนี้แปลงใหญ่มากครับ น่าจะเป็นสี่สิบห้าสิบไร่ครับ นี่ครับเราเดินเจอเราเดินหาที่หัวขั้วสายแล้วครับ เพื่อจะลากสายไปต่อกับเครื่อง เครื่องพ่นที่ที่รถจอดครับ มันมีห้าสายครับ แต่ตอนนี้เราเดินหาสาย เดินหาสายเพื่อเราจะไปปิด ไปปิด หัววาล์วไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าตัวไหนเขาเปิดไว้มั่งมันมีห้าสายครับ เราต้องไปปิดหัววาล์วก่อน เขาเดินสายไปห้าสาย นี่ครับโสม ทยอยขึ้นครับโสมกำลังเริ่มงอกครับ บางร่องก็ ขึ้นไม่เต็มที่ครับ โอ้น่าจะเดินยากนะครับ ดูร่องครับตะคุกตะคัก หัวสาย อันนี้หัวหนึ่งอันนี้ปิดไว้แล้ว อันนี้คือปิด อันนี้ปิดแล้ว นี่สายหนึ่ง หนึ่งสายแล้วครับแล้วไปดู ไฟนี้มันจะต้องมีอีกสายหนึ่ง ไฟนี้ต้องมีอีกสายหนึ่ง โอ้นู่นครับ ว่างมากเลย เนื้อที่ประมาณไม่ได้ครับไม่รู้จะเท่าไหร่ น่าจะเกินห้าสิบไร่หรือร้อยไร่หรือเปล่าครับ กว้างมาก ตอนนี้เรากำลังเดินไล่สายครับ โสมครับโสม ขึ้นยังไม่เต็มที่ครับโสมขึ้น นี่ครับพวกกำลังเริ่มงอกก็มีไอ้พวกขึ้นยืนต้นแล้วก็มีครับ โสมอายุสี่ปีครับ แปลงนี้โสมสี่ปี นี่ครับต้นโสมจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับมีดอกด้วยครับ นี่ครับโสม เรามาปิดหัวยาอีกหัวครับ เพราะเราไม่รู้ว่าสายไหนเขาเปิดเปิด มันมีห้าสายครับ แล้วเราเปิดฉีดยาเราจะได้รู้ว่าหัวไหนเขาเปิดสายไว้ โอ้ รกมากรกมาก นี่ครับโสมครับโสมโสม โอ้โห ต้นขั้วอยู่ไหนเนาะ เราต้องหาต้นขั้วสายให้เจอครับ โอ้โหรกเลย ฝาก็พังครับ ทางเดิน โคตรลำบากเลย โอ้โหแปลงโสมหรืออะไรครับเนี่ย โอ้โห เจ้าใหม่ครับปีแรกครับที่เรามารับฉีดยาครับ โอ้โหหัก ตอนนี้ระนาดไปหมดเลยครับ โอ้โห กำลังหาต้นขั้วให้เจอครับ ต้นขั้วสาย อยู่นี่สายหนึ่ง หนึ่งสาย สองสาย อันนี้สายที่สอง สองสายครบครับ สองสาย เกาหลีใต้ครับเกาหลีใต้ เจอแล้วครับอันนี้เราปิดเสร็จหมดแล้วครับ เราจะเดินกลับไปที่รถครับนี่ครับ นี่คือโสมอายุสี่ปีครับอันนี้เขาไอ้พวกเริ่มพวก กำลังเริ่มงอกก็มีครับ นี่ครับโสมสี่ปีแล้วครับ ขึ้นยังไม่หมดครับเลยดูบางๆรออีกสักประมาณสิบกว่าวันครับ เขาก็จะเขียวเต็มไปหมดครับ ก็จะเขียวเต็มทุ่งเลยครับ อ้าวสวัสดีครับผม ที่นี่เกาหลีใต้ครับสิบหกกุมภาพันธ์ไอ้สิบหกเมษายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ